เขาเป็นทุกข์นะลูกไม่ใช่เป็นสุขหรอก กังวลในใจว่าเราได้สร้างกรรมขึ้นมาแล้ว กรรมอันต้องจองล้างจองผลาญแล้วมันก็จะต้องจองล้างจองผลาญเราข้ามภพข้ามชาติไม่จบสิ้น เราก็กังวลในใจ เหมือนกันไม่ใช่ไม่กังวล จะไปตีกับใครเขาสักที่จะไปทะเลาะกับใครเขาสักอย่างอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องแค่นี้จบเดี๋ยวเดียวจบเนี่ยนั่นเป็นการสร้างริ้วรอยของบ่วงแห่งกรรมเอาไว้นะ นอนไม่ได้เลยนอนไม่หลับมานอนตอนตีสี่ นอนไปชั่วโมง เพราะมันมัวแต่นั่งเขียนไอ้คำร้อง โอ้ย ไม่ใช่สุขหรอกแต่ก็ต้องทำ เพราะนั่นคือหน้าที่นั่นคือวิถีทางแห่งโพธิญาณ นั่นคือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในฐานะเป็นผู้รักษาสกุลวงศ์ของสักยะ ถ้าสักยะวงศ์ไม่รักษาตระกูลวงศ์แล้วจะให้ใครมาช่วยรักษา มันก็มีหนอนบ่อนไส้ในสักยะวงศ์ก็มากพออยู่แล้ว ทุกวันนี้มันก็อาศัยตระกูลสักยะหากินเลี้ยงดูลูกผัวมันลูกเมียมันครอบพ่อคนแม่ครอบครัวมันจนร่ำรวยกันเป็นตามๆกัน เยอะเกินไปเอาละหอยนี่มันเป็นแค่ มันเป็นอาการของโรคไอตัวเชื้อโรคจริงๆมันยังมีอยู่แล้วมีอยู่มากในสังคมศาสนานี้ แล้วก็จะต้องหาวิธีกำจัดไอตัวเชื้อโรคตรงนี้ออกไปให้ได้มากเท่าที่จะมากได้ อาจจะไม่ได้มากที่สุดแต่ก็พยายามจะทำให้ได้มากเท่าที่จะมากได้และถ้ากูจะมีอันเป็นไป ตายไปมีเหตุปัจจัยอะไรที่จะต้องล้มหายตายจากหรือมีอันเป็นไป ด้วยการกำจัดตัวเชื้อโรคก็ไม่ได้เสียดาย ไม่ได้เสียใจไม่รู้สึกพะวุ่งพะว้าพะวงหวาดกลัวสะดุ้งผวา เพราะนั่น คือมหาปณิธาน1 ใน 4 ข้อของพระโพธิสัตว์ ที่จะต้องกระทำไม่ต้องกังวลไม่ต้องมาโอ้ยอะไรมากมาย หลวงปู่เป็นคนที่ ยิ่งจะต้องมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดบีบคั้นเนี่ยกูชอบที่จะอยู่คนเดียว แบบประมาณว่าปี๊ดฝุ่นตลบแล้ว เหลือกูคนเดียวเหรอ นั่นแหละ เพราะว่าเราจะได้ไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง ลุยไปข้างหน้าได้ เพราะกูมั่นใจในสิ่งที่กูทำ กูองอาจเสมอบอกแล้วกูจะต้องอยู่อย่างภาคภูมิ ไม่ใช่อยู่แบบหลบๆซ่อนๆถ้าอยู่แล้วไม่ภาคภูมิไม่องอาจเนี่ยไม่เอา โอ้ยไม่หายใจหรอกไม่ยอมอยู่เพราะเสียศักดิ์ศรีเสียคุณค่าในความมีชีวิตเลย กูอะ perfect man โว้ย
ไทยมั้งไทยมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ไทยมั่ง
ไม่ใช่นะ
ไอ้ไทยมั่งนั่นมันล้อเลียนการ์ตูนล้อเลียน หลวงปู่ไม่ชอบขอบใจมากที่มีน้ำใจ
ครับงั้นก็ไม่ต้องนะครับตอนเย็น ผมมีประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าพรรษากันแล้วนะครับวันที่10กรกฎาคมวันพุธนี้นะครับก็จะปิดรับสมัครการบวชนะครับหรือว่าบรรพชานะครับอุปสมบทหมู่ในปีนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ขอเชิญนะครับและวันที่19 20กรกฎาคมวันศุกร์วันเสาร์ท่าน ญาติธรรมท่านใดจะเข้ามาร่วมบวชเนกขัมมะก็ขอเรียนเชิญนะครับเราจะลงทะเบียนกันในวันที่19วันศุกร์นะครับส่วน
เดี๋ยวเขาไปสวดมนต์ที่พระ
ที่ราช
วัด ไอ้ที่ศิริราชวันไหนอ่ะ
เขายังไม่ได้แจ้งผมมาเลย28ใช่ไหม
อาทิตย์ที่ไอ้เสาร์ที่
อาทิตย์ที่
4นี่เหรอ
เอาเสาร์ที่4
ฮะ เสาร์ที่4เดี๋ยวอย่าลืมประชาสัมพันธ์ด้วย สวดมนต์ที่ศิริราช เสาร์ที่4แล้วก็เดือนต่อไปก็คงจะขยับมาเป็นเสาร์ที่3เหมือนเดิม เดี๋ยวดูว่าเดือนสิงหาเราอาจจะขยับเร็วขึ้นเพื่อให้ใกล้ๆกับวันเฉลิมสมเด็จพระราชินีเพื่อไปจุดเทียนชัยถวายพระพร ดูว่าถ้าไม่ติดตรงกับวันกตัญญูของวัดในเดือนสิงหาแล้วก็ทอดผ้าป่าต้นไม้ก็อาจจะขยับปรับเวลาอีกที ก็เห็นว่าเขาจะมีการบวชพระ ในวันเข้าพรรษาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับมีพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เนื่องในวันเข้าพรรษาวันอาทิตย์นะครับที่21กรกฎาคม 9 โมงเช้านะครับแล้วก็วันอาสาฬหบูชา หลวงปู่ท่านจะแสดงธรรมตอน 9 โมงเช้าเหมือนกันในวันจันทร์ที่22กรกฎาคมเป็นวันหยุดนะครับวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันอังคารเป็นวันเข้าพรรษา นะครับก็จะมีพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษาเวลาประมาณ 10:30 น.นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับก็ร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดอ้อน้อย
วันอาสาฬหะเขาประกาศให้มีบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
ฮะ
8 โมงเช้าครับ
ก็บิณฑบาตทองเหลืองทองแดงโลหะสำหรับหล่อพระด้วยนะลูก ไม่ต้องห่วงหรอก วัดนี้นะ มึงไม่กูไม่ได้เอาของพวกมึงมาแล้วไปแปลงไปเป็นพลาสติกแล้วไปปิดองค์พระปลอมๆเก๊ๆเลยกูไม่ทำหรอก เพราะกูรู้ว่ามันจะต้องมาตามใช้หนี้มึงไม่รู้กี่ร้อยชาติกูไม่ทำกูไม่คิดโง่สั้นขนาดนั้นหรอกเศษทองแดงทองเหลืองเศษสตังค์พวกมึง เศษทองคำพวกมึงไม่มีคุณค่าอะไรที่จะให้กูต้องลงทุนทั้งข้ามภพข้ามชาติหรอกมึงไม่ต้องห่วง ทุกบาททุกสตางค์ของมึงเป็นประโยชน์ไอ้ที่หลวงปู่ไปทำกิจกรรมภาระข้างนอกเนี่ยก็ไม่เคยเอาสตางค์ของพวกมึงไปทำนะยกเว้นว่ามึงจะทำเป็นกรณีพิเศษเช่นทอดผ้าป่าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไอ้นั่นเอาไปทำทอดผ้าป่าสงเคราะห์ ชาวบ้านช่วยเหลือ โรงเรียนอย่างเงี้ยเอาไปทำแต่ถ้าอะไรที่เป็นกรณีที่เจาะจงมาว่าใช้กับ มูลนิธิใช้กับวัดใช้กับพระใช้กับทำประโยชน์ให้พระศาสนา กูไม่กล้าแต่เอาไปใช้ เพราะกลัวจะต้องไปใช้หนี้ข้ามภพข้ามชาติไม่ต้องห่วง หลวงปู่เป็นคน ไม่หนาพอที่จะไปทนไฟนรก รู้จักที่จะบริหาร ไอ้ที่ทำอะไรซะเยอะแยะทำโน่นทำนี่นั่นเอาเงินจากขายหอมจัง ลูกหลานเอามาให้ไอ้ที่เอาไปทำไอ้ร้านค้าปลอดศาสนาสงเคราะห์เนี่ยไม่ใช่ร้านค้าปลอดภาษีนะ <laughs> นั่นไอ้คำเขาคิดจะทำกูไม่ได้ทำร้านค้าศาสนาสงเคราะห์ก็ได้จากเงินหอมจังเนี่ย ซื้อ100มาขาย50เนี่ยก็ได้จากเงินหอมจัง ขายทุกครั้งกำไรไหม ซื้อ100ขาย50เนี่ยได้กำไรไหม กำไรบุญ หอมจังเจ๊ง ก็ได้จากลูกหลานขายหอมจังให้ลูกหลานแล้วก็เอาเงินมันมาเนี่ยมาทำก็คืนให้ไป หลวงปู่มีวิธีบริหารจัดการทรัพย์สิน อะไรที่มันอย่างทองที่ลูกหลานถวายเขายังไม่ได้ไปขายไหนนะ กูไม่ได้ขายไหนเลยอย่าเข้าใจอะไรผิด ถ้าจะขายก็คือเศษทองแล้วเอาไปเงินไปซื้อไอ้ทองแท่งไว้นั่นมีอยู่ มีบัญชีวัดก็มีหลักฐานชัดเจนตรวจสอบได้นะ DSI พร้อมตรวจสอบได้เสมอ ไม่ต้องห่วงหลวงปู่ ไม่คิดหรอกว่าไอ้ของพวกนี้มันจะมีค่าเท่ากับ ศีลสมาธิปัญญาเพราะ มันไม่มีคุณค่าอะไร ไม่ต้องมากังวล ยังไงกูก็ยังดำรงสามศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างตั้งมั่น ไม่ได้เป็นอรหันต์ไม่ได้เป็นอรหันต์ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ แต่มีความละอายในใจ มีความละอายในใจเพราะงั้นทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกหลานนำมาให้ใครจะเอาทองคำมาใส่บาตรเอาทองเหลืองทองแดงมาใส่บาตรไม่ต้องกลัวว่าหลวงปู่จะไปทำให้เป็นประโยชน์ต่อกระเป๋าตัวเองต่อกระเป๋าญาติ ย่าอย่าบ่นไปอีกแล้วเหรอ <laughs> ขายของไม่ได้ ไปอีกแล้วจะอดอยู่แล้ว ไปแล้ว ก็วัน อาสาฬหะใช่ไหม ก็มีจัดบวชเนคขมะ เพื่อจะรับเข้าการเข้าพรรษา วันแสดงธรรมจักรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเรียกว่าปฐมเทศนา แล้วก็เข้าพรรษา เราก็มา รวมตัวกันเจริญพุทธมนต์สาธยายธรรมจักรกับปวัตตนสูตรทำจิตใจให้งดงามผ่องแผ้ว แล้วก็ไอ้ที่โง่ไปแล้วก็โง่ไปไม่เป็นไร
หลวงปู่ครับมีแจ้งมา
ก็อย่าโง่ซ้ำซาก
มีแจ้งยอดบริจาคในการร่วมกันก่อสร้างทำถนนหน้าโรงเจนะฮะกำลังถวายอยู่ สาธุชนร่วมกันนะครับจำนวน 437,869 บาทสาธุนะครับ
ขอบใจมาก
ทำถนนนะฮะหน้าโรงเจครับ
ไอ้นี่กูก็สร้างไปแล้วกูไม่ได้เรียอะไรเขานี่เขาเห็นว่ากูทำอยู่คนเดียวเขาก็เลยช่วยกันเรียอะไรเอามาให้ ไม่เคย เขาหลวงปู่สร้างไปแล้ว เทไปแล้ว ก็เอาเงินจากไหนก็เงินจากหอมจังบ้างเงินจากลูกหลานถวายมาบ้างก็เทปูนไป เทเอง ใครอยากช่วยช่วยไม่ช่วยกูก็ไม่ขอไม่ง้อ เอาจริงๆไม่เขาเห็นหลวงปู่ทำลำบากคนเดียวก็เลยเอา เขาไปหาจากตรงนู้นมาบ้างตรงนี้มาบ้างตั้งกองเรียอะไรบ้างก็ได้มาก็ ช่วยหากินบ้างก็ดีเหมือนกัน
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
อ้าว
ใช่ใช่เขาเรียกไงใน ชาววัดเขาเรียกไงคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ผู้หญิงใหญ่
เขา ผู้ยิ่งใหญ่เขาจะไม่แบบ
เปลี่ยนหญิงมาเป็นยิ่งได้ไหม
เขาไม่ขอใครไงเราก็ต้องทำด้วยมือของเรา
ไม่ได้ยิง คนเรามันมีของดีอยู่ในตัวจะต้องไปกลัวอะไรอ่ะ อ้าวถ้าเป็นมึงนะมึงมีของดีอยู่ในตัวมึงต้องกลัวอะไร เว้นแต่ว่าเราเป็นคนไม่มีของดีอยู่ในตัว เราก็ต้องกลัวไปหมดถูกไหม ไม่ต้องกลัวกูก็ไม่ได้มีของวิเศษอะไรแต่กูเอาตัวรอดได้แหละ กูไปอยู่ที่ไหนอย่างดีกูว่าแค่กินปลากระป๋องกับมาม่า <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมาย ก็หลวงปู่ก็เป็นอย่างนี้มาชั่วชีวิต ไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องประจบประแจงตลกตอแหลหลอกลวงจ๊ะจ๋าเจ้าแจ๊ะใครเพราะไม่คิดว่าสิ่งนั้นมันจะมีค่ามากกว่าสิ่งที่เรามี เพราะศีลสมาธิปัญญา ศรัทธาที่เรามีต่อพุทธธรรมมันสั่งสมอบรมมาเนิ่นนานจนกระทั่งเรามั่นใจเชื่อใจในสิ่งที่ทำถึงกล้าจะบอกว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไอ้นั้นก็ไม่หวาดผวาไม่สะดุ้ง
ครับ
ลูกหลานก็จงเชื่อมั่นในหลักธรรมของตนและปฏิบัติให้มันอย่างจริงจังอย่างมีความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างองอาจ คนมีธรรมะเนี่ยมันจะองอาจมันจะสง่างามมันจะภาคภูมิเมื่อกล่าวถึง ไอ้คนมีธรรมเมาล่ะพูดอย่างไรก็รู้สึกหวาดระแวงคลางแคลงใจสงสัย เผื่อว่าอาจจะใช่มั้งแล้วมันก็ทำเรื่องเลวร้ายให้เราเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็มันจะแตกต่างกันดาวฟ้ากับดินทีนี้คนมีธรรมเมาเนี่ยมันก็จะหาวิธีเล่เพทุบายสร้างเงื่อนไขสร้างแรงจูงใจสร้างกระบวนการสร้างรูปลักษณ์ ไอ้คนเขามีธรรมะนะไม่ต้องสร้างอะไรหรอก ไม่รู้จะสร้างไปทำไม ไอ้ที่มันต้องสร้างเล่เพทุบายสร้างแรงจูงใจสร้างเงื่อนไขเพราะมันต้องการอะไร ไอ้คนมีธรรมะนี่มันไม่ได้ต้องการอะไรมันก็ไม่รู้จะสร้างไปเพื่ออะไร ไอ้เล่เพทุบายจ๊ะจ๋าเจาะแจ๊ะหลอกลวงแหกตาไปเรื่อย ไม่รู้ทำมาทำไม ทำแล้วเอาอะไรมาเอามาแล้วได้อะไร เนี่ยหลวงปู่จึงบอกว่าไอ้คำเนี่ยนะมัน ถ้าจะว่ามันเป็นโจรนี่มันโจรไม่มีปัญญานะเขาเรียกว่าโจรบ้านนอกธรรมดาธรรมดา ไอ้โจรระดับสติปัญญาเป็นภูมิปัญญานี่ มันเป็นโจรใส่สูทนี่มันอยู่ที่นู่นนะ อยู่แถวแถวนู่นน่ะไอ้อะไรนะ ไอ้ปทุมธานีอ่ะ อะไรไอ้ไกลๆไกลๆนั่นน่ะ นั่นแหละไอ้โจรใส่สูทนะโจรมีปัญญา ใครก็ไปแตะมันไม่ได้ตอนนี้มันยิ่งเป็นรัฐบาลยิ่งทำอะไรไม่ได้เลย สักวันหนึ่งเถอะรอก่อน โปรดติดตามตอนต่อไป
เอาละครับ2 ชั่วโมงแล้วนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ติดตามรายการวิถีธรรมวิถีไทยเชื่อว่า หลายๆท่านคงได้มีโอกาสนะครับมาที่วัดอ้อน้อยกันอีกนะครับอย่าบางตาหายไปเดี๋ยวหลวงปู่จะน้อยใจนะครับ เพราะท่านย้ำเสมอว่าเวลามีอะไรท่านออกหน้าเราก็คอยให้กำลังใจท่านอยู่ห่างๆ แต่ใจเราอยู่ใกล้ท่านก็พอเพราะท่านไม่อยากให้พวกเราเดือดร้อน ลงขึ้นเลยนะฮะขอบพระคุณอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้มันเป็นวันพระด้วยวันธรรมสวนะดีใจที่ทุกท่านไม่ไปช้อปปิ้งไม่ไปเที่ยวที่อื่นแล้วก็มาวัดกันนะครับได้เห็นเด็กๆมาวัดกันด้วยวันนี้ได้ปฏิบัติ3 สอแล้วเบื้องต้นนะครับทั้งสวดมนต์หลายท่านก็สวดมนต์ตั้งแต่เช้าได้นั่งสมาธิบางท่านหลับบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าอยู่ในสมาธิในการฟังธรรมสอที่3ก็คือได้สนทนาธรรมผ่านผมนี่แหละผ่านสนทนาธรรมกับหลวงปู่ไปทุกท่านก็ได้มีโอกาสได้ฟังด้วยก็ถือว่าทำบุญร่วมกันในวันพระขออนุโมทนานะครับขอบคุณท่านเปล่งสาธุการเป็นการกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงปู่อีกครั้งครับสาธุ
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยจงรุ่งเรืองเจริญมีสติปัญญาตั้งมั่นดังพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันด้วยเทอญ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนานะมีวลี พัฒนาขึ้นเยอะเอาไปพักก็เข้าห้องน้ำห้องท่าเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรมกันสักชั่วโมงหนึ่ง มี3 โมงแล้ว
ค่ะก่อนออกจากศาลานะคะกราบองค์หลวงปู่ก่อนนะคะกราบ กราบ กราบ
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่า ล้างหน้าล้างตาทำตัวให้สดชื่นเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวปฏิบัติธรรม